สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาแสดงเรื่อง ใจร้ายโลกโซเชียล พร้อมแล้วรับชมกันเลยครับ
กาลครั้งหนึ่งไม่นานมานี้ มีเด็กสาวสองคน ชื่อนลินกับกีวี่ นลินเป็นเด็กสาวน่ารัก เชื่อฟังพ่อแม่ ส่วนกีวี่เป็นเด็กนิสัยไม่ค่อยดี แต่ยังไงทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดี
นี่นะลินคุณครูยังไม่เข้าสอนเลยอ่ะเรามาเล่นเฟซกันไหม
วันนี้เธอเช็คทวิตเตอร์หรือยังว่าอะไรขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง
ยังไม่ได้เช็คเลยเดี๋ยววันนี้ฉันดูให้นะ อ๋อ นี่ไงแฮชแท็ก โกเซเว่นที่มาเล่นคอนเสิร์ตที่ไทยน่ะ
อุ๊ย ฉันอยากไปจังเลย ฉันอยากเจอแบมแบมจังเลยว่าจะหล่อไหมอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะตอนเดือนหน้า อุ๊ย ใครทักมาน่ะ
สวัสดี
นันลินดูนี่สิมีคนทักฉันมาด้วยแหละ
อุ๊ยหล่อจังเลยอ่ะ เราขอ add ได้ปะ
ได้เลย
ลองทักไปดีกว่า สวัสดี เดี๋ยวรอเขาตอบตอนเย็นครูใกล้เข้าแล้ว เข้าห้องเรียนกันเถอะ
หลังจากนั้นนลินกลับจากโรงเรียนก็เริ่มคุยกับมาริโอ
สวัสดี เธอชื่ออะไรเหรอ เราชื่อนารินแล้วเธอล่ะ เราชื่อมาริโอ เธออายุเท่าไหร่หรอ เราอายุยี่สิบห้าแล้วเธอล่ะ เราอายุสิบแปดเราควรเรียกเธอว่าพี่ได้ไหมเนี่ย ได้อยู่แล้ว เธอนี่ก็หน้าตาดีเหมือนกันนะ เธอก็น่ารักเหมือนกันแหละ
นลินกับมาริโอคุยกันจนสนิทสนมขึ้นทุกวัน
สวัสดี เธอทำอะไรอยู่เหรอ
เห็นเราเล่นโทรศัพท์อยู่หรือว่าเข้าห้องน้ำไงแล้วเธอล่ะทำอะไรอยู่
เรากำลังคิดถึงเธออยู่ไง
อุ๊ย เหมือนกันเลย เราอยากเจอหน้าเธอจังเลยอ่ะ
เราก็กะว่าจะนัดเธออยู่เหมือนกัน
ที่ไหนบอกมาได้เลย
เอาที่หน้าร้านเซเว่นเซ่นแล้วกันนะ
ตรงไหนล่ะ
เอาตรงแถวแถวเดอะมอลล์บางกะปิ
ได้เลยเวลาไหน
ตอนเย็นๆน่ะ
เย็นๆน่ะเย็นไหน
ตอนประมาณสี่โมงครึ่งแล้วกัน
ได้เจอกันพรุ่งนี้นะ
โอเค โอเค
นลินจึงไปขออนุญาตคุณแม่
แม่ค่ะ
มีอะไรเหรอจ๊ะลูก
พรุ่งนี้หนูขอไปเที่ยวกับเพื่อนได้ไหมคะ
เพื่อนคนไหนเหรอ
ก็เพื่อนๆด้วยกันเองนี่แหละค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ
มันก็มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะแม่
แล้วรู้จักทางไหนเหรอ
เดี๋ยวนี้โลกมันทันสมัยแล้วนะคะ ก็ต้องรู้จักกันผ่านโซเชียลสิคะ
แม่ไม่อนุญาต
ทำไมล่ะคะแม่
เพราะว่าสมัยเนี้ยโลกโซเชียลไม่ใช่ว่าจะปลอดภัย
แต่แม่ค่ะ ก็มีเพื่อนๆไปด้วยนี่คะ
แต่แม่ก็ไม่อนุญาตไงจ๊ะลูก
ทำไมล่ะคะแม่
ลูกยังเด็ก
สิบแปดแล้วนะคะแม่ไม่เด็กแล้ว
แต่แม่ก็ไม่อนุญาตไงจ๊ะ
ก็หนูอยากจะไปอะค่ะแม่
ก็แม่ไม่อนุญาตไง
ก็หนูอยากจะไปดูสิหนูเรียนทั้งวัน เนี่ยหนูเหนื่อยนะแม่
ไปไหนก็เรื่องของเธอเลย
เดี๋ยวก่อนค่ะ หนูต้องการเงินค่ะแม่
ฉันไม่ให้
ทำไมล่ะคะแม่
เถียงเขาไม่ตกฟากจริงๆเลยนะ
ก็หนูอยากจะไปบ้าง อยากจะไปพักผ่อนบ้างไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ไง
ทำไมอ่ะแม่
เอามาฉันโอนให้ อาไป
ขอบคุณมากนะคะ
วันรุ่งขึ้นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ฮัลโหล เธออยู่ไหนเหรอ
เราก็อยู่หน้าร้านสเวนเซ่นแล้วนะ เราไม่เห็นเธอเลยอ่ะ
เธอเธอใส่เสื้อสีอะไรล่ะ
เราใส่เสื้อสีเขียวแล้วเธอล่ะ
เราใส่เสื้อสีแดง
เราไม่เห็นเธอเลยนะ เราก็อยู่นี่แล้วอ่ะ
เธอลองเรียกชื่อเราสิเผื่อเราจะได้ยิน
ได้ มาริโอเธออยู่ไหนอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล เราอยู่นี่
ไหนอ่ะ
เราอยู่นี่ ฮัลโหล
ไหน
อยู่นี่
ทำไมเตี้ยจังเลยอ่ะ
ก็เราเตี้ยอยู่แล้วเป็นปกติ
นี่เธอเอารูปใครมาใส่เนี่ย
เราก็แค่เอาโปรไฟล์คนอื่นมาใช้น่ะ
นี่เธอมาริโอเหรอเนี่ยนึกว่าโอริโอ
เราเนี่ยแหละมาริโอเอง
เธอนี่มันหลอกลวงจริงๆเลยฉันจะกลับบ้าน
ไม่ฉันไม่ให้เธอไป เธอจะไปไหน
ไม่ เราไม่อยากไปอย่านะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
คุณทำอะไรอ่ะคุณทำอะไรผู้หญิงอ่ะ
อย่ามายุ่ง มีปัญหาอะไรอย่ามา
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งคนทำร้ายเนี่ยถึงคุณรักกันคุณไม่มีสิทธิ์ทำร้ายเขาเนี่ย
อย่ามายุ่งออกไป
ทำยังไงดีเนี่ยแจ้งความไม่น่าจะทันหาคนแถวนี้ช่วยดีกว่า คุณตำรวจคุณตำรวจอะไรครับอะไรครับใจเย็นก่อนครับ มีคนโดนทำร้ายครับมีคนโดนทำร้ายผู้หญิงโดนทำร้ายอยู่ตรงนั้นครับโอเคครับตรงนั้นนะครับ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
อะไรเขาเนี่ยผมเป็นใครน่ะอย่ามายุ่ง
คุณไปทำอะไรผู้หญิงเขาล่ะ
ช่วยด้วยค่ะ
ดูจะบอกว่าผมเป็นตำรวจ
ไปลงไปโรงพักกันก่อนไหม
ณ สถานีตำรวจ
ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลลูก มีอะไรเหรอ
แม่ แม่มาสอนอใกล้บ้านด่วนเลย ตอนนี้เลยค่ะ พากีวี่มาด้วย
ได้ เดี๋ยวแม่จะรีบไปนะ
ค่ะ
มีอะไรเหรอลูก
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ เพื่อนหนูคนเนี้ย เขาแนะนำเพื่อนในโลกโซเชียลให้หนูรู้จัก หนูก็เลยลองคุยกับเขาดู พอสนิทกันแล้ว ก็เลยพากันไปเที่ยว เสร็จแล้วอ่ะ รูปมันก็เลยไม่ตรงปกอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ผมก็ไม่ได้บังคับเขานะครับเขามาตามนัดเอง
แต่คุณไม่ผิดอยู่ดีนี่แหละที่ไปทำร้ายผู้หญิงอ่ะคุณทำอย่างนี้ได้ไงคุณล่อลวงผู้หญิงคุณทำผิดพรบคอมพิวเตอร์ ที่หลังจะทำอะไรนะใครก็ดูดีๆนะน้องพี่ไปละ
ขอบคุณค่ะ
นาลีฉันขอโทษเธอมากนะที่ฉันแนะนำเพื่อนใหม่ในโลกโซเชียลให้เธอน่ะ
ไม่เป็นไรเราให้อภัยเธอได้
เห็นไหมลูกว่าโลกโซเชียลอ่ะไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่ลูกคิด ถ้าให้พลเมืองที่ดีมาช่วยลูกอ่ะตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับลูกก็ไม่รู้
ค่ะแม่ต่อไป นี้หนูจะเชื่อฟังแม่แล้วค่ะ
ไปไปกลับบ้านกันเถอะ
แล้วพวกเธอก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะโดนใจเอง